แล้วนี่คือความภูมิใจของคนไทยนี่เป็นบริษัทคนไทยที่มีเทคโนโลยีระดับโลก หลักของเรามีอยู่แค่นี้เองครับพี่น้อง แต่วันนั้น คนพวกนั้นพยายามไปเชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลกับสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งถือว่าผิดนะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ขออนุญาตมาคุยกับพี่น้องในประเด็น ข่าวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะ ที่ท่านผู้นำไต้หวัน ท่านประธานาธิบดีหญิงแห่งไต้หวัน ได้มีการพูดถึงการขาดแคลนวัคซีนของประเทศไต้หวัน แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มาที่ประเทศไทยของเรา กล่าวหาว่ารัฐบาลไทยของเราเนี่ย กักวัคซีนแอสตราเซเนกามีผลทำให้การส่งมอบให้กับไต้หวันล่าช้า ผมอยากจะเรียนพี่น้องนะครับในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าเราไม่ต้องไปตำหนิ ท่านประธานาธิบดีไช่อิงเหวิน ไม่ต้องไปตำหนิเขาครับ แต่มองในมุมกลับกัน เราต้องยอมรับว่าประเทศไต้หวันเป็นประเทศชั้นนำของโลกนะ รายได้ต่อหัวของประชากรอยู่ในชั้นนำของโลก เป็นประเทศที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือผลิตชิปถือว่าชั้นนำของโลก นั่นหมายความว่าประเทศเขาไม่ธรรมดา แต่ประเทศที่ไม่ธรรมดาอย่างไต้หวันต้องมาพึ่งพาประเทศไทยนี่คือความภูมิใจของคนไทยทั้งหมดนะ ผมเลยมาพูดคุยกับพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาร่วมมีความภาคภูมิใจร่วมกันว่าบัดนี้เทคโนโลยีทางด้านไบโอเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยีทางด้านชีวภาพ เราล้ำหน้าแล้วฮะ เราล้ำหน้าถึงขนาดว่าประเทศอย่างไต้หวันเองยังต้องมาพึ่งพาประเทศไทยของเรา ประธานาธิบดีของไต้หวันเองยังต้องมีการพูดคุยกับประชาชนของเขาว่าเพราะเรากัก ในข้อเท็จจริงเรารู้อยู่แก่ใจครับว่าประเทศไทยเราจะวัคซีนมาล่วงหน้าเป็นครึ่งปีฮะจนกระทั่งถูกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองเรืองกิจวิพากษ์วิจารณ์ณขณะนั้น ที่บอกว่าแทงม้าตัวเดียวซึ่งผมต้องขอขอบคุณท่านประธานาธิบดีไต้หวัน ที่ท่านยกเรื่องนี้ขึ้นมา ทำให้เรามองย้อนในอดีตว่ากว่าจะถึงวันนี้เกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่ผมต้องการจะพูดคือสิ่งที่นายธนาธรได้วิพากษ์วิจารณ์บริษัทสยามไบโอไซน์ ผิดทั้งหมดฮะ และวันนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าเราเดินมาถูกทาง และเรากำลังเดินไปสู่เส้นทางที่เรากำลังจะพึ่งพาตนเองได้บนฐานของเทคโนโลยีชีวภาพ และผมถือว่าครั้งนี้เราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี อนาคตข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเราสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาปรับปรุงเรียนรู้และสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ผมจะขอให้พี่น้อง ย้ำนะฮะ เรามาสร้างความภูมิใจของความเป็นชาติไทยร่วมกันที่ประเทศชั้นนำของโลกอย่างไต้หวันยังต้องพึ่งพาประเทศไทย เมื่อถึงตรงนี้แล้วเราขอย้อนอดีตนิดหนึ่งนะฮะในช่วงที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ได้มีการไลฟ์สดเรื่องวัคซีนพระราชทาน และมีการวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างต่างๆนานาพยายามเชื่อมโยงว่ารัฐบาลไทยเนี่ย ไปผูกติดกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ เพื่อซื้อวัคซีนจากสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เรามาทวนความทรงจำนะฮะและยิ่งพี่น้องได้ทบทวนความทรงจำพี่น้องจะยิ่งเป็นการรับรู้เลยว่านายธนาธรคิดผิดนะ ความทรงจำที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา รัฐบาลไทยซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกา จากประเทศอังกฤษ ไม่ใช่ซื้อจากสยามไบโอไซเอนซ์อันนี้เราเข้าใจตรงกันนะฮะเพียงแต่ว่า สยามไบโอไซเอนซ์เป็นบริษัทที่รับจ้างแอสตราเซเนกาผลิต ชัดเจนนะครับนั้นดีลสัญญาก็เป็นดีลของแอสตราเซเนกากับสยามไบโอไซเอนซ์ในการผลิตเราซื้อแอสตราเซเนกาเราก็ซื้อจากแอสตราเซเนกาของประเทศอังกฤษเราไม่ได้ซื้อตรงจากสยามไบโอไซเอนซ์อันนี้เป็นเรื่องของปกติทางการค้าเพียงแต่ว่า สยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยที่ผลิตเนี่ย จะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี ให้กับคนไทย พี่น้องเห็นภาพไหมครับว่าสยามไบโอไซเอนซ์ต้องได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากแอสตราเซเนกาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตรงนี้ต่างหากที่คือความภูมิใจร่วมกันของคนไทยทั้งหมด เพียงแต่ว่าณขณะนั้น นายธนาธรพยายามสร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาล ไปซื้อจากสยามไบโอไซเอนซ์ และสยามไบโอไซเอนซ์มีในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นผู้ถือหุ้นและพยายามจะโยงไปถึงพระองค์ท่านซึ่งผมจะทวนความทรงจำ หลังจากที่ท่านประธานาธิบดีไช่อิงเหวินได้ให้เครดิตประเทศไทยเรามากเพราะเขาต้องพึ่งพาประเทศไทยของเราครับ ขอย้อนนะครับพี่น้องครับพี่น้องจำได้ไหมครับ หัวข้อวัคซีนพระราชทานใครได้ ครับ นี่คือวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสีย ซึ่งมีการ ถ่ายทอดหรือไลฟ์ตอนวันที่สิบแปดมกราคมซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นเองเนี่ยนายธนาธรพยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์ไปที่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์โดยกล่าวหาว่าไม่ประสบผลสำเร็จทางธุรกิจ และบอกว่าตั้งมาสิบเอ็ดปีขาดทุนไปตั้งห้าร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาท และเขาพยายามย้ำว่าบริษัทนี้ มีในหลวงรัชกาลที่สิบของเราเป็นผู้ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงแล้วบริษัทนี้ตั้งมาประมาณสิบสองปีตั้งแต่ปีห้าสองเงินลงทุนประมาณ ห้าพัน ล้านบาทด้วยพระวิสัยทัศน์ของ รัชกาลรัชกาลที่เก้าเพราะคิดว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยของเราจะต้องมีบริษัทที่ผลิต ไบโอเทคโนโลยีไบโอ คือยาทางด้านชีวภาพ วัตถุชีวภาพที่ทันสมัย โดยที่ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เพราะการนำเข้าจากต่างประเทศนะเป็นการลงทุนที่สูงมาก เราเสียงบเสียดุล ต่างชาติสูงมาก การที่เราผลิตได้เอง มันจะทำให้ประเทศไทยของเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เพราะพระวิสัยทัศน์ของพระองค์จึงนำไปสู่การที่สยามไบโอไซเอนซ์สามารถผลิตวัคซีน ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ก็คือโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงวางรากฐานไว้ แต่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้พยายาม ได้ มีสัญญาณแทรกเข้ามา และพี่น้องดูภาพต่อไปนะครับว่า วันนั้นเองวันที่ สิบแปด มกราคมนายธนาธรพยายามที่จะกล่าวหาว่าถ้าวัคซีนผลิตได้ช้ากว่ากำหนดเวลา น้องเห็นภาพไหมครับเขาพยายามกำหนดพูดว่าถ้าวัคซีนผลิตได้ช้ากว่ากำหนดเวลา ถ้าวัคซีนมีปัญหาในการแจกจ่ายกับประชาชนอย่างไม่เป็นธรรมถ้าประชาชนแพ้วัคซีนหรือวัคซีนไม่ได้ประสิทธิภาพตามเป้าหมายจริงๆด้วยสามัญสำนึกของเราพี่น้อง ถ้าวัคซีนผลิตได้ช้ากว่ากำหนดก็เป็นเรื่องของแอสตราเซเนกา เพราะเป็นสัญญาระหว่างรัฐบาลกับแอสตราเซเนกา ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องเจรจากับแอสตราเซเนกา หรือวัคซีนมีปัญหาในการแจกจ่ายกับประชาชนก็เป็นเรื่องของรัฐบาลถ้ารัฐบาลแจกจ่ายไม่เป็นธรรมรัฐบาลต้องรับผิดชอบ หรือถ้าประชาชนแพ้วัคซีนก็เป็นเรื่องรัฐบาลกับแอสตราเซเนกาว่าเซ็นสัญญาอย่างไรแต่ผมเข้าใจว่ามันเป็น emergency use authorized หรือแม้แต่วัคซีนไม่ได้ประสิทธิภาพตามเป้าหมายก็เป็นเรื่องของแอสตราเซเนกา แต่เขาพยายามจะเชื่อมโยงไปที่ บอกว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์คือในหลวงรัชกาลที่สิบเท่ากับว่าวันนั้นนายธนาธรพยายามจะจับคู่สัญญาใหม่ เอารัฐบาลไทยไปจับคู่กับสยามไบโอไซเอนซ์แล้วโยงว่าพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่สิบท่านเป็นผู้ถือหุ้น เท่ากับว่าวันนั้นเองนายธนาธรก็พยายามสื่อหรือจงใจให้คนเข้าใจผิดอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า มันเป็นสัญญาระหว่างรัฐบาลกับ แอสตราเซเนกา เพียงแต่ว่าแอสตราเซเนกามาจ้างสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตเพียงแต่ว่าการรับจ้างผลิตจะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและเราภูมิใจคือ สยามไบโอไซเอนซ์คือบริษัทของคนไทยอย่างน้อยอยู่ในประเทศไทยประเทศไทยของเราก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ให้พี่น้องดูต่อนะครับ จนทั้งเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเขาก็มีการชุมนุมแล้วก็มีการพยายามโจมตีว่า เจ้าได้หน้าประชาชนได้โลงพยายามวิพากษ์วิจารณ์ในเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะฮะหรือแม้แต่พยายามโจมตีว่า สยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งเป็นบริษัทผูกขาดวัคซีนแล้วหาซีนให้สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ถ้าพี่น้องจับความได้ที่ผมอธิบายไปแต่ต้น เรื่องของเรื่องเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลไทยกับแอสตราเซเนกาทุกอย่างก็อยู่แค่นี้เอง เพียงแต่แอสตราเซเนกามาจ้างสยามไบโอไซเอนซ์ผลิต และให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วนี่คือความภูมิใจของคนไทยนี่เป็นบริษัทคนไทยที่มีเทคโนโลยีระดับโลกหลักของเรามีอยู่แค่นี้เองครับพี่น้องแต่วันนั้น คนพวกนั้นพยายามไปเชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลกับสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งถือว่าผิดนะพี่น้อง และประเด็นสำคัญก็คือ ช่วงนั้นเองเขาก็ให้สัมภาษณ์สื่อสำนักข่าวอัลจาซีรา พยายามที่จะโยงว่าพระองค์ท่านมี การคุ้มกันทางกฎหมาย เพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศ แต่ในเชิงธุรกิจที่มีสัญญากับทางรัฐบาลเห็นไหม ในเชิงธุรกิจที่มีสัญญากับทางรัฐบาล พระองค์เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้และหากมีสิ่งใดผิดพลาดรัฐไม่สามารถเอาผิดหรือฟ้องร้องเจ้าของบริษัทได้ เขาพยายามจับแพะชนแกะ เอารัฐบาลไปเชื่อมโยงกับสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่มันต้องเป็นรัฐบาลกับแอสตราเซเนกา และส่วนของแอสตราเซเนกาก็ไปว่าจ้างสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตแต่เขาพยายามที่จะชี้ ว่า พระองค์ท่านมีการคุ้มกันทางกฎหมายเพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศแต่ในเชิงธุรกิจที่มีสัญญากับทางรัฐบาลเห็นไหมย้ำแต่ในเชิงธุรกิจที่มีสัญญากับทางรัฐบาลพระองค์เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้ และหากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดไปรัฐบาลไม่สามารถเอาผิดหรือฟ้องร้องเจ้าของบริษัทได้ซึ่งมันไม่จริง มันไม่ใช่เป็นสัญญาระหว่างสยามไบโอไซเอนซ์กับรัฐบาลไทย มันเป็นสัญญาระหว่างรัฐบาลไทยกับแอสตราเซเนกา เพียงแต่แอสตราเซเนกามีสัญญากับสยามไบโอไซเอนซ์หลักมีอยู่แค่นี้เองเพื่อให้พี่น้องเห็นภาพเพราะผมต้องการทวนความทรงจำว่าสิ่งที่นายธนาธรคาดการณ์ทุกอย่างตั้งแต่มกราที่ผ่านมาผิดทั้งหมดครับพี่น้องครับ ขอพี่น้องได้ดูคลิปนี้นะฮะซึ่ง มันคือคำแปลที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องรับชมไปแล้วแต่ขอให้พี่น้องได้ฟังเสียงเขาจริงๆฮะที่เขาให้สัมภาษณ์อัลจาซีราครับพี่น้องครับ
Our question is whether this scheme give too much benefit to one company or not. You have legal immunity because the king is the head of the state.
ครับผมขอทวนอีกครั้งนะครับให้พี่น้องดูให้เห็นภาพวันที่นายธนาธรให้สัมภาษณ์สำนักข่าวอัลจาซีราครับในเรื่องนี้ครับ
Our question is whether this scheme give too much benefit to one company or not. You have legal immunity because the king is the head of the state.
เห็นไหมครับพี่น้องครับนี่คือคำพูดของนายธนาธรพยายามจับแพะชนแกะและพยายามกล่าวหาว่าพระองค์ท่านมีการคุ้มกันทางกฎหมาย เพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศแต่ในเชิงธุรกิจที่มีสัญญากับทางรัฐบาล พระองค์เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้และหากมีสิ่งใดผิดพลาดรัฐบาลไม่สามารถเอาผิดหรือฟ้องร้องเจ้าของบริษัทได้ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยฮะณขณะนั้นการกระทำของนายธนาธรเมื่อเปรียบเทียบมาถึงวันนี้ ทุกอย่างผิดหมดครับพี่น้อง การคาดการณ์ต่างๆการวิเคราะห์ต่างๆการจับแพะชนแกะผิดทั้งหมด พยายามสื่อให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าสยามไบโอไซเอนซ์ผูกขาด การผลิตวัคซีนในประเทศไทยซึ่งมันไม่ใช่ สยามไบโอไซเอนซ์เขารับจ้างบริษัทแอสตราเซเนกาผลิต ประเทศไทยต่างหากที่ซื้อวัคซีนจากแอสตราเซเนกาแต่ณวันนั้นเขาพยายามจะเชื่อมโยง แต่ผมดีใจนะครับการที่ท่านประธานาธิบดีไฉอินเหวิน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไทยกักวัคซีนแอสตราเซเนกาใช้เองทำให้การส่งมอบไปยังไทเปล่าช้า นี่คือความน่าภาคภูมิใจของประเทศไทย ว่าแม้แต่ประเทศชั้นนำของโลกอย่างไต้หวันยังต้องพึ่งพาประเทศไทย และเป็นบทพิสูจน์ว่าในช่วง ห้าหก เดือนที่ผ่านมา นายธนาธรและมนุษย์สามกีบ คาดการณ์วิเคราะห์คิดเสนอข้อมูลกับประชาชนผิดทั้งหมดฮะ และทุกอย่างก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ทั้งรัฐบาลทั้งแอสตราเซเนกาและสยามไบโอไซเอนซ์วางไว้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ วัคซีนถือว่าเป็นไบโอเทคโนโลยีเป็นงาน ชีวงานชีวภาพงานชีววัตถุที่เกี่ยวข้องกับอนาคต และผมถือว่าวันนี้ มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าประเทศไทยของเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้โดยฝีมือของคนไทย ในช่วงต้นเราอาจจะเป็นจะต้องเรียนรู้เทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่เมื่อเราเรียนรู้เทคโนโลยีจากต่างประเทศแล้วเราสามารถที่จะต่อยอดได้และผมเชื่อว่าในอนาคต เทคโนโลยีชีวภาพประเทศไทยไม่เป็นรองใครฮะ ดังนั้นที่ผมได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่น้องฟังให้เรา เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจร่วมกัน ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย ภาคภูมิใจที่เรามีในหลวงที่ท่านมีพระวิสัยทัศน์ที่ ถือว่ากว้างไกลและสามารถมองอนาคตได้ขาดเป็นสิบปีจนกระทั่งเรามีสยามไบโอไซเอนซ์เป็นบริษัทของ ที่อยู่ในประเทศไทยเราเราสามารถ ผลิตวัคซีนในปัญหาที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสิ่งแรกๆของโลกที่เกิดขึ้นในวันนี้ฮะ ก็เลยขออนุญาตมาเล่าให้กับพี่น้องได้รับทราบและเป็นการยืนยันว่า หลักคิดของนายธนาธรและพวกผิดทั้งหมดนะ ผมคิดว่าถึงวันหนึ่งเขาน่าจะสำนึกนะฮะ สำนึกว่า ต้องสร้างความภาคภูมิใจร่วมกัน ที่ประเทศไทยของเราสามารถมีโรงงานผลิตวัคซีนใน ฐานะชั้นนำหรือแนวหน้าของโลก และผมเชื่อว่าถ้ามีเปลี่ยนจิตสำนึกเนี่ย เขาอาจจะทำให้ สังคมไทย สงบร่มเย็นขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น ก็เลยขออนุญาตมาเล่าให้กับพี่น้องได้เข้าใจฮะแล้วก็มาสร้างความภาคภูมิใจร่วมกันครับ วันนี้ขอเพียงสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ